ไม่ไกลจากสุสานลินซินกองที่ตั้งสถูปปริศนาที่เชื่อกันว่าบรรจุพระบรมอัฐิของเจ้าฟ้าอุทุมพรคือทะเลสาบตาวตะมันมีสะพานใหญ่ทอดข้ามฝั่งชื่อว่าอูเบงสร้างขึ้นหลังจากย้ายราชธานีมาอมรปุระโดยใช้ไม้สักจากอังวะ ที่นี่คือวัดเจ้าตอจีมีภาพจิตรกรรมบนผนังซึ่งเชื่อกันว่าเป็นร่องรอยโยเดียที่เหลืออยู่
วัดนี้ไม่ค่อยมีคนมาหมายถึงว่านักท่องเที่ยวทั่วๆไปเพราะว่ามันต้องข้ามทะเลสาบตองกะมาแล้วมันไกล
ครับ
แต่ผมเคยมาทีมีคนพามาเขาบอกว่าน่าสนใจเพราะว่าวัดนี้จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ค่อนข้างเก่าอยู่จำนวนหนึ่ง
ครับ
และเขาบอกว่าคนไทยควรมาดูเพราะว่ามันมีภาพของการเขียนเป็นรูปของเด็กซึ่งคนพม่าบอกว่าเด็กพม่าไม่ไว้ผมลักษณะนี้อย่างอย่างนี้ให้เห็นไหม
ก็คือผมแกล
เด็กผมแกละเด็กผมผมเปียใช่ไหมนะเปียตรงกลางซึ่งซึ่งลักษณะนี้เขาบอกว่ามันมันไม่ใช่เด็กพม่าเด็กพม่าไม่มีทางจะไว้ผมแบบนี้ก็คือพวกผมแกละผมเปียผมจุกอะไรต่างๆพวกนี้นะอย่างภาพแบบนี้เราจะเรียกว่าภาพเกล็ดเปียผมจุกอะไรต่างๆพวกนี้นะอย่างภาพแบบนี้เราจะเรียกว่าภาพเกล็ดหมายถึงว่าภาพหลักก็อาจจะเป็นภาพพระราชวังภาพหลักที่ที่คนให้สร้างเนี่ย
อ๋อครับ ครับ
สั่งให้ช่างวาดแต่ว่าโดยธรรมดาช่างพอวาดภาพหลักเสร็จเรียบร้อยแล้วช่างก็จะต้องใส่ อาจจะใส่เป็น detail เป็นมุกเป็นอะไรต่าง
ครับ
นะซึ่งเราเรียกว่าภาพเกล็ดบางคนอาจอาจจะเรียกว่าเป็นภาพซ่อนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นในวัดพระแก้วก็มีภาพลิงสูบกัญชาภาพอะไรต่างๆแต่ว่าเขาวิเคราะห์กันว่าภาพเหล่านี้มันสะท้อนสะท้อนสภาพสังคมในช่วงนั้นในช่วงที่ช่างคนนั้นเห็นแล้วก็ใส่ลงไปอย่างอาจจะมีภาพเด็กอันนี้เด็กกำลังเล่นผมพยายามจะดูเหมือนกันว่าเล่นอะไรไม่ทราบที่นั่งล้อมวงกันแต่อย่างน้อยเราเห็นเด็กเด็กผมผมผมแกละใช่ไหมฮะผมแกละผมเปียอยู่อย่างเงี้ยถ้าด้วยกันก็มี
ครับ แล้วทำไมมีมีภาพวาดเด็กผมแกละที่เหมือนเป็นเด็กลักษณะเหมือนคนไทยอยู่ในวัดที่พม่าได้
ก็ ตรงนี้ ซึ่งมันก็จะสัมพันธ์กับที่เราได้เคยไปดูไอ้สุสานเก่าอันหนึ่งที่บอกว่า
ครับ
บริเวณนี้ก็คือเมืองอมรปุระซึ่งเคยเป็นอดีตเมืองหลวงอยู่ในช่วงหนึ่งประมาณสองร้อยปีก่อนแล้วก็มีคนที่มาจากเมืองประเทศสลาของพม่าเนี่ยตีเข้ามาไม่ว่าจะเป็นคนโยเดียหรืออยุธยาคนโยนหรือล้านนาคนล้านช้างก็มาพวกนี้ก็จะมาตั้งหมู่บ้านอยู่รอบๆเมืองหลวงรอบๆพระราชวังนะหลายหลายคนก็บอกว่าบริเวณนี้คือข้ามทะเลสาบตองกะมานมาเนี่ยเคยเป็นบริเวณที่มีชาว โยเดียหรือโยเดียอาศัยอยู่แต่อาจจะไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวอาจจะอยู่ปนกับชาวโยนก็ได้เสร็จแล้วก็ช่างที่มาถูกสั่งให้มาวาดรูปเนี่ยอาจจะเป็นช่างมาจากโยเดีย เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเขียนรูปหลักทั่วๆไปตามตามที่ ผู้ว่าจ้างสั่งกันในการเขาใส่ภาพเกล็ดซึ่งเป็นสะท้อนตัวตนหรือวิถีชีวิตของเขาลงมาในนั้นอีกทีนึงนั่นแสดงว่าในบริเวณนี้ครั้งหนึ่งอาจจะเคยมีชาวโยโยเดียอยุธยา ถูกกวาดต้อนอพยพมาอยู่บริเวณนี้ภาพจิตรกรรมพวกนี้ก็เก่าแล้วก็ได้เคยสอบถามก็ไม่ได้ถูกบูรณะไว้แต่เรารู้ว่าไม่ใช่เป็นภาพที่อยุธยาเนื่องจากว่าเราเห็นไหมว่ามีภาพเนี่ยสตรีชาวพม่า
ครับ อืม
อ่าเนี่ยนะฮะผ้าถุงอย่างเงี้ยพม่าแน่นอนสูงศักดิ์ด้วยเพราะลักษณะการแต่งตัวก็คือพวกที่มีฐานะเขาจะนุ่งผ้าเราจะเห็นเลยว่านี่สะท้อนให้เห็นว่าวิถีชีวิตบริเวณนี้ในแถวนั้นเป็นแบบนี้มี
ครับ ครับ
คนสูงศักดิ์ชาวพม่าเดินเข้ามาแต่ขณะเดียวกันชาวบ้านพื้นฐานอาจจะเป็นคนโยเดียหรือคนที่ถูกกวาดต้อนมาจากครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง สองพันสามร้อยสิบ
สองร้อยกว่าปีน่าจะเป็นอายุอย่างน้อยของภาพจิตรกรรมนี้และแสดงถึงร่องรอยบางประการของการตั้งถิ่นฐานโยเดียในพม่า ผ่านมาหลายชั่วอายุคนเฉลยส่วนหนึ่งจากกรุงศรีอยุธยากลายเป็นคนท้องถิ่นที่นี่ เรื่องเล่าจากครั้งนั้นค่อยเลือนลางแต่ไม่ใช่สำหรับนายแพทย์ทินมองจีคุณหมอวัย เจ็ดสิบห้า ปียังค้นคว้าถึงที่มาของตัวเองตามคำสั่งของปู่ที่มักย้ำเสมอว่าอย่าลืมว่าเป็นคนไทยเพื่อไม่ให้หลงลืมรากเหง้าของบรรพชนที่สืบสายเลือดมาจากกลุ่มชาวโขนละครจากราชสำนักอยุธยา
คุณผู้ชมครับนี่คือคุณหมอทินหม่องจี ชาวพม่าเชื้อสายอยุธยาที่จากคำบอกเล่าของบรรพบุรุษทำให้เขาศึกษาเรื่องของชาวไทยในพม่าอย่างจริงจัง และที่สำคัญคือเป็นผู้ค้นพบสถูปเจ้าฟ้าอุทุมพรคนแรกด้วยครับ Well, Doctor Tin Mong Ji, could you please tell me what your grandpa tell you about your Thai?
Oh, do you mean my ancestors?
Yes.
Well, they were taken here at the fall of the Ayutthaya, you know, and since then they, they, they served the Thai, Thai, you know, Thai court, you know, as dancers,
Mm.
the, the, the king's dancers, the court dancers, and they were brought here, and they still they served the, the Burmese king here
Yes.
as well, you know.
Mm-hmm. How do you know? How you can grandpa know that you are Thai?
Well, you know, until the last dynasty, the, the last king of the dynasty, the, the Konbaung dynasty, you know, they served in the court.
Mm.
And uh, for example, uh, they played Ramayana, and my grandpa's, you know, father,
Mm.
he, he played the role of Pralak.
Mm-hmm. How do you feel about this?
When you know you are Thai?
Yes, and I didn't see my uh, great-grandpa, but <clears throat> I, I quite often, uh, I talk very well with the, uh, with my grandpa, you know, my, my paternal grandpa, and before he died, he told me many things about their families, about their descendants, about their traditions.
Mm.
He told me.
He told you.
Yes, I still remember that.
Mm.
And out of this, you know, I, you know, when I uh, became a doctor, I wrote down whatever I remembered. I still remember many things, you know.
Mm.
Others I, I might forget, but I don't forget all these. So I write down. Mm. And after that, I extend my research, you know, into, uh, you know, um, uh, the more knowledge about the Thai and their descendants mm. and their settlements.
And here is your work.
Yes, this is my work, a small work, I, I should rather say.
Yes, I can see the map of the Yodea border in your work here. Could you please